สาธุสาธุผู้ใดเห็นคลิปนี้ขอให้กดสาธุ ขอให้ได้บุญได้กุศลนี่คือหลวงปู่สวง ท่าที่ท่านท่าบรรทมหรือท่านอน ท่าปางเสวยสุขนะครับ ปางเสวยสุขนะครับทุกท่านนะครับ เนี่ยเหมือนมากนี่คือธรรมชาติ เขาเรียกว่า จำลองภาพจริงที่หลวงปู่เคยนอนมามาทำเป็น รูปเหมือนหลวงปู่นะท่านอนนะครับ นี่คือเป็นท่านอนหลวงปู่สวงนะครับ หลายคนหลายท่านจะถามอยู่ว่า หลวงปู่องค์นี้อยู่ที่ไหน ท่านอยู่ที่วัดบ้านขะยูงนะครับ ตำบลห้วยตำมอนอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษนะครับสามารถมาเที่ยวได้ วัดขะยูงคือตำนานหลวงปู่สวงท่านก็เคยมาอยู่ที่นี่หลายปีเช่นเดียวกันนะครับ ก่อน มีวัดวัดเดียวที่หลวงปู่ท่านมาอยู่วัดคือวัดขะยูงนะครับ สมัยก่อนหลวงพ่อทรงท่านก็อยู่วัดขะยูงเหมือนกันนะครับหลวงพ่อทรงจึงมีที่มาที่ไปว่า เคยเดินกับหลวงปู่สวงนะครับ นี่เด้อนะครับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับ เหมือนมากนะครับหลวงปู่ ใครอยากขอพรหลวงปู่ขอได้เลยนะครับ จะสังเกตดูมีชาวกัมพูชามา มาแล้วมาทำบุญแล้วก็มีแบงค์ เยอะนะครับมาไหว้หลวงปู่ เยอะนะครับแบงค์ แบงค์เขมรก็มีเยอะนะครับแบงค์กัมพูชาก็มี อ่าสาธุสาธุ ส่องดูพอมีตัวเลขอ่ะ สาธุ นะครับ สาธุสาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมโพธิสัตโตมหาคุโนมหิทิโกมหาลาโภ อาหังปูเชมิสิทธิลาโภ นิรันตรังพุทธังประสิทธิธัมมังประสิทธิสังฆังประสิทธิอริยองค์สงสัมปันโนอิติปิโสนะโมพุทธายะอิสวาสุติ มหาบันดาลสัจจัง ประสิทธิเมสาธุสาธุ โอ้ สวย เป็นจำลองภาพเหมือนเลยเนาะ หลวงปู่เหมือนไหมครับเหมือนมากเลย อืม จ้าสาธุสาธุ มามาจากไหนเนาะครับผม
คะ
ได้มาไหว้หลวงปู่สวง
จ้า
มาไกลไหม
มาจากอำเภอปราสาทจ้ะ
อำเภอปราสาทเคยมาไหมเพิ่งมา
เคยแต่นานแล้ว
เคยแต่มานานแล้ว
จ้ะ
อ๋อวันนี้เป็นไงบ้างมาที่นี่
ก็มาขอพรค่ะวันคล้ายวันเกิดค่ะ
ใครวันเกิดอ๋อวันเกิดวันที่เท่าไหร่
วันที่แปดนี่แหละค่ะ
อ๋อวันที่แปดอ๋อ
ก็เลยมาทำบุญ
มาทำบุญแล้วหลวงปู่ให้เลขไหมงวดนี้
ค่ะ อ๋อไม่รู้ไม่ไม่ไม่ค่อยถนัดเรื่องนี้
ไม่ค่อยทำเรื่องนี้
ถนัดเรื่องมาขอพรให้ ไอ้ ร้านขายดี
โอ้เปิดร้านขายอยู่เปิดประสาท
ๆค่ะร้านหมูกระทะ
ร้านหมูกระทะ
จ้ะ
โอ้เดี๋ยวจะไปทุกเลขเดี๋ยวจะไปอุดหนุนหมูกระทะเด้อ
จ้ะไม่ถูกก็ไปได้
อยู่ตรงไหนร้าน
อยู่สามแยกสีโคค่ะ
สามแยกซีโคอ๋อเจ้าของ
ทางออกไปสุรินทร์น่ะ
เจ้าของหมูกระทะ
จ้า
ถ้าช่อง YouTube ไปก็จะลดพิเศษเนาะ
จ้า <laughs> ไปเลย
ขุมทรัพย์พญานาคอาโอเคครับผม
ค่ะ
สาธุหลวงปู่มาขอพรหลวงปู่ว่าจะค้าขายดีๆนะครับ ท่านใดจะมาขอพรหลวงปู่ค้าขายดีๆก็มาได้นะครับมาขอท่านไม่จำเป็นต้องเลขแม่นนะครับ คือบางบางทีบางอย่างนะครับ เอฟ ซี นะครับ เรื่องโชคลาภเรื่องหวยนะเป็นเรื่องของดวงเราตั้งแต่อดีตชาตินะครับ คือถ้าเรามีบุญวาสนาหรือสุขภาพร่างกายแข็งแรงหรือค้าขายดีมันก็จะเป็นที่ไปที่มาของเงินเช่นเดียวกันนะครับ ไม่จำเป็นจะต้อง เออให้หวยไม่ถูกหรือตรงโน้นให้หวยไม่ถูกก็ถือว่าไม่แม่น คือสำคัญเรามาขอพรสุขภาพร่างกายแล้วก็หน้าที่การงานตำแหน่งนะครับเพราะที่ไปที่มามันก็จะเป็นเรื่องของเงินนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้หลายคนหลายท่านก็เดินทางมาไหว้หลวงปู่นะครับไหว้หลวงปู่ ไม่ว่าที่ไหนเอสก็สนับสนุนนะครับถ้า เอฟ ซี ที่สายบุญหลวงปู่สวงอย่างทิศพันธ์ก็สายบุญหลวงปู่สวงนะครับ วันที่ หกนะหกเจ็ดเอสก็จะไปประเทศกัมพูชาโดยเอารูปเหมือนหลวงปู่สวงหลวงปู่เจียมหลวงปู่ธรรมรังสีสามเกจิองค์ชื่อดังของประเทศกัมพูชาและมาสร้างชื่อเสียงให้ประเทศไทยนะครับ ที่เคารพและสักการะนะครับไปบ้านเกิดของท่านนะครับ วันที่หกเด้อ เอฟ ซี นะวันที่หก เมษายนนะครับจะไป ถวายที่วัดบ้านดงรุนวัดบ้านเกิดหลวงปู่เจียมนะครับก็สามารถไป ด้วยกันได้เด้อนะ เอฟ ซี ถ้าว่างกันก็ไปด้วยกันได้นะครับอ่ะ ก็โทรติดตามทางแอดนะครับได้นะครับถ้าอยากไปนะครับก็ยินดีนะครับไปร่วมบุญด้วยกันเด้อสาธุสาธุสายบุญนะครับไป สายบุญนะครับจะเจอกันอยู่ที่ไหนก็จะเจอกันนะครับเพราะเราเป็นสายบุญด้วยกันนะครับอ่านี่สาธุเด้อหลวงปู่กำลัง บรรทมสุขนะครับสาธุสาธุ นี่ครับหลวงปู่นะครับ อ่าสาธุสาธุ ด้านบนก็จะมีลิขิตเขียนของหลวงปู่เยอะแยะไปหมดเลยนะเอสเคยถ่ายทำหลายครั้งแล้วนะครับ วันนี้มีโอกาสได้ไปเข้ามาก็เลยมานะครับนี่ก็ถวายว่าประกอบของหลวงปู่ก็จะมีว่าวนะครับว่าวกับไก่นะครับสัญลักษณ์หลวงปู่สวงนะครับ ว่าวนี่เป็นสัญลักษณ์ทำไมหลวงปู่เล่นว่าว ว่าวเป็นที่ไปที่มาของว่าวก็คือ ถ้าไม่มีลมก็มาขึ้นไม่ได้ว่าวนะครับหนึ่งไม่มีลมขึ้นไม่ได้สอง ไม่มีลมว่าวก็สามารถขึ้นได้ก็คือเปรียบเสมือนว่าเราไม่มีบุญมีวาสนา ก็ขึ้นที่สูงไม่ได้นะครับอ่ะ อันนี้คือว่าวนะครับไก่ก็คือการทำมาหากินถ้าเราไม่ขยันทำมาหากิน ก็ลำบากนะครับก็คือ ความเจริญรุ่งเรืองหรือร่ำรวยก็ คือเป็นการสอนเป็นธรรมะนะครับ ว่าวกับไก่เนี่ยก็เป็นธรรมะหลวงปู่บอกให้คนรู้จักทำมากินในการ ขยันให้ขยันเหมือนไก่นะครับ ไก่เนี่ยเป็นตื่นแต่เช้านะครับพาลูก ทำมาหากินนะคือไก่นะครับ นะครับเพราะว่า หลวงปู่จะชอบเล่นไก่เล่นว่าวนะครับ ตามที่หลวงปู่อยู่นะครับอ่ะ หลายคนหลายท่านก็เอาไก่เอาว่าวมาถวายหลวงปู่นะครับเป็นความเชื่อ แต่ละท่านนะครับอ่ะ เดี๋ยวออกมาก่อนข้างนอก เออนี่ครับ เอฟ ซี องค์นี้นะครับที่จะไปประเทศกัมพูชาในวันนั้นนะครับ คือข้าวน้ำดีเศรษฐีใจบุญคือรูปเหมือนหลวงปู่องค์นี้เลยเด้อ เอฟ ซี นะครับข้าวน้ำดีเศรษฐีใจบุญ ข้าวน้ำดีนะครับที่จะไป ไหว้หลวงปู่สวงไปถวายที่ประเทศกัมพูชาดงรุนคือองค์นี้นะครับ อ่าสาธุสาธุ อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตล่ำลากันไป เอฟ ซี นะครับ ให้ติดตามรับชมเพียงคราวนี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวขอให้ทุกท่านนะครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยแก้วแหวนเงินทองไหลมาเทียมา มีเงินมีทองสาธุสาธุ ตอนนี้วัดบ้านขะยูงเด้อตำบล ห้วยตะมวนอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะครับขอบคุณครับสวัสดีครับผม